ระบายสีน้องเหมียว อันนี้เป็นการระบายที่จากไลฟ์เมื่อวานนะ เอามาฝากสำหรับคนที่ไม่ได้อยู่ดูไลฟ์เนาะ ตอนแรกตั้งใจไลฟ์ที่จะระบายสีให้เสร็จทั้งหมดเลย แต่ก็ได้แค่น้องเหมียวตัวเดียวจ้า อันนี้เราก็เลือกน้องเหมียวเป็นสีเทาเนาะ เพราะว่าเราคิดไปแล้วว่าเราอยากจะให้น้องเหมียวใส่เสื้อสีเหลือง ถ้าเกิดว่าใส่น้องเหมียวสีขาวครีมน้ำตาลมันภาพจะดูจืดชืดเกินไป ตรงส่วนที่ระบายแก้มเราชอบมากที่สุดเลยอะเพราะว่ามันจะทำให้ภาพน้องเนี่ยดูแบบตะมุตะมีมากเลย ใส่ความเงาขนเข้าไป แต่ว่าภาพนี้เราจะไม่เน้นขนมากนะ เราก็ใส่เฉพาะตรงส่วนที่เป็นเงาจริงๆ วิธีระบายหูเราก็ใส่น้ำลงไปก่อน แล้วค่อยใส่สีชมพูเข้าไปแตะมันก็จะแบบมีความซึมเข้าหากัน ตรงส่วนที่เข้มก็คือปลายหูเราก็จะเน้นใส่สีเข้าไปอีกนิดนึง แล้วเราก็ใส่สีเทาตรงที่เป็นขอบตาด้วย เบ้าตามจะได้ดูลึกขึ้น ส่วนเสื้อด้านในเราเลือกที่จะระบายเป็นสีขาวครีมนะ พอด้วยความเป็นขาวครีมเราก็ใช้เป็นพวกสีเหลืองอมส้มผสมน้ำบางๆ ส่วนเสื้อด้านนอกอ่ะเราอยากจะให้มันเป็นเสื้อสีเหลืองมัสตาร์ด แต่ตอนระบายไปครั้งแรกเดี๋ยวมันออกส้มไปหน่อย ก็เลยใช้สีเหลืองทับ มันก็จะดูออกเหลืองมัสตาร์ดแล้ว แล้วเราก็จะมาใส่รอยยับที่แขนเสื้อ ถ้าเราสังเกตตอนที่เราใส่เสื้อ มันจะมีส่วนที่ยับมากที่สุดก็คือแถวๆข้อพับ แล้วก็ตรงหัวไหล่ตัวเสื้อก็จะมีความยับนิดหน่อย แต่ด้วยความที่เราอยากจะระบายน้องใส่เสื้อเป็นแนวแบบ knitting เหมือนกับว่าเออมีความอบอุ่น แต่ระหว่างที่ระบายเนี่ยคือร้อนนะ ภาพ mood and tone อะให้อารมณ์เหมือนช่วงฤดูใบไม้ร่วง ตอนใส่ลายเสื้อ knitting อะมันค่อนข้างจะเรารู้สึกว่ามันยากนิดนึงนะ เพราะว่าถ้าจะใส่สีเข้มเยอะเกินไปอ่ะมันก็จะทำให้สีเสื้อมันดูเข้มไปเลย เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกที่จะใส่ความเข้มแค่เฉพาะจุด อันนี้เราระบายให้น้องใส่เป็นแบบรองเท้าหนังแบบสวม ตอนแรกอยากจะให้มันเป็นเชือกแล้วเป็นไง คือลืมว่าเชือกค่ะ ก็เลยอ่ะระบายเป็นแบบใส่สวมไปเลยรองเท้าหนังสวม ส่วนกระเป๋าหนังเราเลือกที่จะระบายเป็นกระเป๋าหนังสีดำ เพราะถ้ามันเป็นสีน้ำตาลเนี่ยเรารู้สึกว่ามันค่อนข้างจะกลืนกลมไปกับรองเท้าแล้วก็เสื้อเกินไปหน่อยอยากจะให้มีอะไรตัดกันบ้าง และนี่ก็คือน้องเหมียวที่ไลฟ์ได้เมื่อวาน ส่วนที่เหลือก็ยังคงเหลืออยู่เอาไว้ระบาย